I am the hunter!
ไอสัตว์กินอุบาทมาก
Oh my god!
อุ้ย skill ไม่โดน แม่นยำ
เอ๊ะไปมานาเฟรี่มาคนนึง
หมา
What the dog doing?
เราหนีหมา
เฮ้ย ขึ้นมาว่ะ
โอ้ ย
เข้ามาก็โดน
อืม
โอ้ยหมาตีคนแรง เลือดหายไปเยอะเลย
นั่นมีเลย
<laughs> เชี่ยมันบ้าอะไรของมันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮียหมามันยังไม่กลับอีกเหรอ
มันแฟด มันหิวด้วยปะ
อืม
ไปไปมังกรแล้วเฮ้ยว่างล่างว่างไหม
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
อยากตีมังกรอ่ะ ว่างไหมจ้าหนูหนู
ไม่ว่างไม่ว่าง
มันว่างกระแตมนั่นเลย
มาเหรอไปมือห้าวยัง ไม่มานี่
เดี๋ยวขอตีปูก่อน
I am the hunter!
เฮ้ยเหลือใคร ใคร
ไม่
เดี๋ยวอีโอ
ยังไม่ตาย
ฮิโร่
โลมากช่องเดียวเลือดช่องเดียว
เกือบตาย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 
โลไหมเลือดโลไหม
โลมากโลมากช่องเดียวช่องเดียว
โลแล้วโลแล้ว
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
โอ้ย
ไป
อืมมึงเกือบชะตาขาดนะอีเวน
ลากลากละ
ผมช่วยตีได้แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมกลับเลย
ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์
<laughs> ขออนุญาตกลับ สู้กันเองไง
อ้าวแชมป์
พี่แชมป์มาหาหนูมา โอเค
อ้าว ไอ้ได้วอ
ไม่กลับมาเฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ไงไม่กลับไม่กลับ
ยังไม่
พี่แชมป์ตายอะ
โอ้ยเหี้ยโล่พอดี
เฮ้ย หิว <laughs> หิว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ตาย
พี่แชมป์ตายจริงด้วย
ก็คือรูนเหี้ยจังวะ
เอลี่กัดใจ
อะไรวะเฮียได้มือมาจากไหน
ตัวมันโหดดี
ตัวมันโกงไอ้เหี้ยตัวมันเหี้ยตายห่า
เอาอะไรพี่แชมป์
นิวเป็นคนลงมา
เราตายแน่เลยเดี๋ยวขอฆ่ามันก่อนแล้วกัน
อ้าวไม่ยังไม่ได้ assist ด้วย
ช้าเกินไปหรือเปล่า
แกมีอติปะ
ใช่ไหมมันยี่สิบวิป่ะ
ไม่มียี่สิบวิ
แม็กซิสเนี่ย
อ๋อ
เรียบเลย
เอาหมาตาย
โอ้โหแบบ
ลิฟเสร็จกู
กลับบ้านก่อนนะ
กลับเลยกลับด้วย
เฮ้ยถ้ามันกัดกลับในบ้านได้เลยเนี่ยเอาดันเลยหนูพี่มีลิฟต์วะน้อง
เอามีลิฟต์ก็เอาเลย
พี่มีลิฟต์
ไปหันหัน
ต้องรอเหลือสองขีดเนี่ยค่อยปล่อยมันจะได้แตกพอดีไง เห็นไหม
เติ้ลวิ่งก่อนเติ้ล
เป็นอยู่เป็นอยู่
แตกแล้ว
นี่แฟดไอ้
อ้าว
aram ช่วยที
เออเฮ้ยเอากูกันไหมเอากูกันไหม
ก็ได้ช่วยที เดี๋ยวมาละ
อุ้ยโอ้โหแม่งเลือดไหลก่อนสัตว์
เอ้าหมาอยู่บนเรามังกรวะล่ะ
แม่ง
อ่าปูปูปู
เติ้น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 เอานี่แทน
มา เอาไปอยู่
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ผมวิ่งเร็วดิ
ผมก็เร็วเหมือนกัน
ผมก็เร็วเหมือนกัน
มันตี
ทราบเรื่องแล้ว
ทราบเรื่องทราบเรื่อง
ไม่ใช่แฝดไปตี
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย
นิ้วนิ้วหนักหนักหนัก
เอาไปไหนแล้ว
ไปแถวนี้แหละมันน่ะอันนี้แหละ
เอ้าไปไหนอะ
เฮ้ยพี่แชมป์
มันหายไปได้ด้วยเหรอเวทมนต์
โกโจในบ้าน
งงดิทีมนู้นพวกมึงไม่เคยเห็นเวรป่าดิ
ไม่มีลบปั๊บอะ ผมต้องรอ อย่างเช่นรอตัวนี้
อ่าไอ้เหี้ยละหมา
<laughs> ทำไม เออตัวตีไกลไปตี
จำอยู่เลย
เอากดโค้ดตามดิไอ้สัตว์เย็ดแม่
เฮ้ยมา
ไหนแล้ววะ
จะไม่ตามเมียนไป
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่าง
ไปนู่นยังไงมันอะ
ต้นกรีน ไปอย่างเร็วเลย
ไปนู่นยังไงมันอะ
เอาไปหาอะไรแค่นี้
เอาไอ้เคียนี่มันแตกสลายไปแล้ว <laughs>
<laughs> ไอ้
ได้แต่สลาย
โดนใครแตกสลายเลย
เหี้ย
โอ้ไมโลกู
ว้า
ไอ้เคียวิดีโอมันพิมพ์ว่าท้ออยากตาย
เนี่ย
<chuckles> คุณนิวมิโร่พิมพ์ว่าท้ออยากตายอ่ะ
ตัว
ประมาณเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โก
มันจะไม่รู้
เฮ้ย
โจโกโจ
เต้นโดน
รวนรวนเลย
เต้นโดนกดดันแล้ว
กูมาแล้วน้อง
สามสี่
ไม่แฟดไม่แฟด
ห้าเอ้ย เออ
งงงง
เออถ้าคิวแรกไอ้เติ้ลโดนพี่แชมป์ร้านนี่คือไอ้เติ้ลแม่งเลิกคุยกับพี่แชมป์อะ
งง
เกือบเราเมื่อกี้พี่แชมป์เล็งมาแล้วนะเฮ้ยใครเต็มเลย
เฮ้ยอะไรสถานเย็นเลยเป็นที่อะไร
เอาไปแชมป์เอาเลย เออ
เฮ้ยหมา
เฮ้ยเฮ้ยล่าหมาไหมแก๊งล่าหมา
เฮ้ยไม่เห็นผมอะ
เอานี่พี่แชมป์เลยเอาเชี่ยนี่เลย
ที่บ้านไหม
เออมันไม่มีวอร์ดนะนิวเฮ้ยมีแล้วว่ะโอเค
อ้าวคอนเทมดีมึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยคุณนิวโดนเกรียนว่ะ
เอาเลย เอาเลย
เกลียด
เอาเลยเอาเลย อ้าวไม่ได้เหรอ
ตาย
โอ้ยปอมยิง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแจ็คกูจะแทบจะตายเลย งงมากเลย
ไอ้เคียดูมันพิมพ์อยากตายรัวๆเลยคุณนิว
โอ้ยเหี้ย
มันมันแตกสลายไปแล้วอะไมโลตัวเนี้ย
โซแซด โซแซดเลย
<gasps>
ไม่กลัวไม่กลัว
หมามันโดนคุณนิวจัดจับแล้วมันนิ่งอะแล้วท่าเดินแม่งท่ายืนแม่งฮาเหมือนแม่งแอนอะ
ตัวอะไรระเบิดอะ
โลโลผมมีโลแล้วมันระเบิด
ไปเลนอื่นก็ได้ให้เติมความเดียว
มันเป็นรูนอะ
เกือบตายหายรอบแล้วมิเลียว
นมนมนม
ให้กูทำยังไงเติ้ล
โอ้โห กระทืบ กลับดีกว่าวะ
เฮ้ยมังกรมังกร
ไปเอามังกร ไอ้เติ้ลก็โดนไอ้เหี้ยคีปมันเยอะ
ไอเติ้ลเอาโยริก่อนดิ
คีป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เติ้ลเติ้ล
ไอ้เหี้ยมันแบบ adventure อ่ะมีทั้ง
โดนตันไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้นี่ทั้งไอ้นี่อ่ะ
โดนอันตีไอ้นี่โดนกูโดนสตาร์
หายแน่บ้านมึงอ่ะ
โหไม่ทัน
<laughs> ไม่สดคลิปได้ยืนไปปล่อยวิ่งไปปล่อยลิฟต์
เนี่ยต้องเหลือนะไม่งั้นป้อมไม่แรง
เออ
ไอ้เชี่ยโลปั๊บ โอ้ยิงไม่ถึงว่ะติดกง
เออ
เย้ยเจ็บปะน้อง
ไอ้เชี่ยติดกง
เฮ้ยตายว่ะ
ไอ้เหี้ยได้สองตัว ไอ้เหี้ยโดนโกงไม่มีแฟน ในขณะนั้นเอง
ไปแล้ววะ
กำลังกลับบ้าน
ตุ้ม ปุ่มแน่
มาแล้ว ใครสายกด W มา
เออไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อ่ะโอ้กไอ้เหี้ย
มันยังไล่อีกเหรอ อ่ะไม่ใช่
มันสแกนไม่นะมันกด
โอ้โหที่เนี่ยแก
<laughs>
กดโกดก็ได้กดแล้วกลับไปด้วย
ตายไม่มัน
เออกดกดไล่สวนเลยี
ไอ้เห้ย
ไม่คอนเดมไม่ติดนะประเด็นนะ
ไอ้สัตว์ แรงชิบหอย
เฮ้ยใครเลนบนอะ
เอ้า
โหแม่งลุมแม่งใช้ระบบลุมแล้วอะ
กูก็ดักไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งเอ้ยกำแพงเนี่ยไอสัตว์ กำแพงไอโกโจเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ติดสตาร์กูจะกดสกิลเชื้อกูกดแฟลชแล้วก็ปักแม่งเรียงรายเลยไอ้เหี้ย
ร้องไห้
โกโจ
มันโกโจตรงไหนวะ
เดี๋ยวปล่อยมันสักชี้ใส่ไงแล้วกลางอาณาเขต
ไอ้เหี้ย โก โกโจหน้าอย่างงี้ไม่มีใครดูหรอกไอ้เหี้ยการ์ตูนมันนะ
เชี่ยเหมือนกันเป๊ะดูมาปะเนี่ย
เฮ้ยมันไปดูแข่งนะ
มันมีคนถาม
เอาแล้วหนุ่มมาไง
ไงหนุ่มจัดการมัน แฟด
มีคนเข้าหลัง
เอาเอาหลังเลย ไอ้เหี้ยโกโจ สัตว์เอ้ยโกโจมีกงช่วยหนุ่มดีกว่า โอเคช่วยไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยแรงอ่ะ
เอาไว้
พุ่งอีกทีเดียวเอง
อุ้ยไม่ถึง
อ้าวเดี๋ยวแย่ละโดนซัปเปอร์ไป
อะไร
เอ้ยพระเอกนะน้อง
พี่แชมป์ตีตัวใกล้ๆก่อนก็ได้
ไหนตัวไหนนี่เหรอ ไอ้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไอ้ ไปไหนน้องเอา
ไล่มันไล่มัน
น้อง
ไอ้น้องไอ้น้อ
หมดหนทาง
ง
หมดหนทาง
พี่ขอสักทีไปกูไปตีบ้านเล่นดีกว่า
เฮ้ยมันไม่กลัว
เฮ้ยมึงทำพี่บอก
มันไม่กลัวพี่แชมป์เลย
เอ้ยเอ้ย
โหมันตีทัน
รอดอยู่
มีโล่ไหนบอกอยากตายอ่ะ
อยากตายมากไหมวะ
อยากตายเลยไอ้น้อง
อยากตายก็มา
ไอ้น้องอยากไม่หรอ
และไอเติ้ลนะ
ไอ้เหี้ยมันยืนบัฟกับ
เดินตายแล้ว
ไอเติ้ลแม่งโดนลุมกระทืบไม่หยุดเลยนะสงสารว่ะ
อืมแต่ไม่โดนหนึ่งหนึ่งเลยมันโดนลุมอย่างเดียวเลย
โกโกโจ
เฮ้ยหนัก
เนี่ยโกโจมึงนะมึง
มุม มันเห็นแล้วเหรอ มันเห็นจริงด้วย อยากเอาเวก้าก่อนวะแม่งหนีเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
มีสอนยาพี่เอาผมตาย ตีแรงมาก
เร็วเร็วกว่านะ
มันอันตีใส่ผมไปแล้วเวก้า นี่ไม่ต้องออกแล้วไออีเหี้ยกูออกดูดเลือดดีกว่า
เดี๋ยวก็โจมึงตายต่อไปเลยเธอศพต่อไป
ไอ้เหี้ยเติ้ลมันเริ่มบ้าไปแล้วมันโดนทำร้ายจนเป็นบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเติ้ลมันโดนแล้วลองช่วยเติ้ลนะไม่งั้นเติ้ลจะตายอีกรอบ
มันแรงจังวะ ไอเติ้ลตีห้าทีเลือดมันไม่ลดเลยอะ
ตัวมันโกงอะดิ หุยไม่ตาย อย่างอื่น
มีคนมามีคนมา
โกโจโกโจ
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่โกโจใครเนี่ย
ไปทะเลาะกับมังกรดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันกลางอาณาเขตได้เหมือนกันตัวเนี้ย
ตาย
เออติด
ไป
อืม
ครับ
เป็นตะคริวสักหน่อยเป็นตะคริว
อืม ตัวท้าย
ตะคิวไปตะคิว
โอเค
มันหนีสุดเลยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ไฮสาบอกได้ อย่า <laughs> ไอ้เหี้ยหมามัน
อย่า
ไม่เอาให้เอาให้เอาให้
มา
คนเดียวมาเร็วคนเดียว
ให้
ฮะแล้วกูไม่ได้ assist ฮัลโหล
What the fuck
เห็นป่ะ
คืออะไรวะ ทำไมไม่ได้
เฮ้ย
กดยอมให้หน่อย
ก็ยอมไม่เลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์
หัวละห้าร้อยเอามา
หัวละอะไร
<chuckles>
พี่โอนก่อน
โอ้ย มันมีวอร์ด
อ้าว อ้าว
เอา
นิวตกรถเหรอ
เนี่ย
ใช่เหรอ มันมาเยอะ
เต้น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 นี่
ไม่ว่างไม่ว่างไม่นึงไม่ว่าง
นี่
ไม่ว่า
ใจเต้นดีดีเต้นอย่าอย่าไปฟังเยอะ
ไอ้เติ้ลปฏิเสธ <chuckles>
เฮ้ยหนีกูหมดเลยสัตว์
แถวนี้มันน่ากลัวว่ะ ตามพี่แชมป์ดูก่อนเดี๋ยวพี่แชมป์ตาย
โอ
โอ้โห้พี่แชมป์ตาย
ยเจ็บ
โอ้ย
เฮ้ยมันตีแล้ว
จับเลยไทสันไทสันมันแรงเกินไปละไอ้เหี้ยนี่
อ้าวนี่อะไรเนี่ย แรงมากไหมอะ
เออสุดท้ายแรงก็ตายอยู่ดี
มูราสกิเฮ้ย
ไอ้ที่มัน
เฮ้ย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 
หายตัว
อะไรไม่สนนะ
ไปส่วนเราไปข้างหน้า
คนเราไม่เดินหน้าเพื่อน
เอาแล้วหมากูหมาตายเรียบร้อย
เราไปหันหลังกลับ
เฮียมันดันบนวะไอ้เติ้ลทีพีไปฆ่าโอเคเติ้ลไม่มีที
เออ
โกด
เฮ้ยเดี๋ยวรอพี่เกิดยี่สิบวิ
ข้ามเลยเลย
เดี๋ยวเลย
ไอ้เติ้ลสับให้เลย
น่าจะไม่ต้องรอเกิดแล้วไอ้เหี้ยจบพอดี
เออ จับไว้ลูกงั้น
โอ้โหฝันดีเลยเนี่ย เนี่ยชนะแล้วไง
เย่
ชนะแล้วพักเลย
พูดอย่างเงี้ย แม่งแม่งเคืองอ่ะ
โดนร้านบัว
สัญญาอันนี้ไปละโอ้โหทำยังไงวะ
เฮ้ย
บางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
บางเลย
แล้วเหยียบเราก็อุตส่าห์กลัวครับไม่มีเฮียเลย
ล็อกห้าวิบังดึงแล้ว
เออเป็นแก๊งบนไม่ใช่กลาง
เดินไปยิงเลย
ไอ้เฮียเขาก็เดินหนีได้นะโบร
อ้าว ตายไปได้ไง
What the fuck
โอ้ย skill หนึ่งไม่โดน
กลางตัว
เฮ้ย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย <laughs> ดูดีกว่าว่าโดนหนวดทุบตายหรือเปล่า
โดน
โดน
โอ้ย
โอ้โห เลือดเด้งเฮียขนาดนั้นอะ เวียนละ
มีแค่
เอาเองด้วย เปรียวเพจมึงละไอสัตว์ลากอยที่รีดนึกเปรียวเพจเนี่ย
บังบังบัง เชี่ยพี่ก็โหดเกิน
เออ
ผมโคตรแรง
ช่วยมาเพื่อนเนี่ยซันเต้ เราก็จะโดนทุบไปด้วยกัน
เดี๋ยวเตียเป็นตัวเปิดให้คุณดู เอ้ยทำไมกด E ไม่ได้อะ
โอ้โหอย่าเลย
พี่กด E ไม่ได้เฉยเลยเมื่อกี้ กูไปโล่ตอนไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเออกดไม่โดนเลขไอ้เหี้ย
แล้วคุณจะรู้หรือไม่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
จะรู้เลยไม่ว่ามึงตายแน่ไอ้เหี้ย
<laughs> ปล่อยเมา เฮ้ยมันดันป้อมไม่ไม่หยุดเลยอ่ะ
คือเราก็เพลพออะไรเงี้ยเหมือนไฟสู้โดนนั้นป้อมตายโดนนั้นป้อมไม่หยุด แล้วมันมีแบบหันกลับมากันบ้านนะ
ฮิวแรงวะต้องเอาตัด
เยอะมากอะ
<gasps> ธนู เออโดดดึงเอ้ยหลบได้ว่ะ professional จัด <laughs> เอารู้สิ่งตัวนี้อ่ะ รู้สิ่งตัวหลัง
ว่าเลยกดผิด เออกูนึกว่ากูสิงตัวหลังเลย
โอ้ย
มันจะเอากูให้ได้อะทรง
มันแฟดไปแล้วนี่
เอ้ย อาซันเต้เราสู้ไอ้นี่ได้แล้ววะ
หลุม
โอ้ย skill ไม่โดน ลุงแย่แล้ว
ไอ้ กู ไอ้แจกมันเลยชัดดาวงามอะหอมหอม
โอ้ยยิงไม่โดน
<laughs>
อ้าว
นายเองก็ว่าวเหมือนกันงั้นเหรอ
ยิงไม่โดน
เราก็ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยลุงอยู่ข้างหลังแล้วโอ้ยเข้าไปแล้วตามน่ะ เอาตีให้
วิ่ง
เอ้าติด
ไม่เดี๋ยวโดนมาแหละ
ไอ้ซอละ
เฮ้ยตายหมดตายหมดตายหมด เอาเราวิ่งเร็วไงโอเคแต่มัน
เราวิ่ง
ก็ตามไม่ทันอะ
แต่กูไวสุดบอกแค่นี้ดูสมัยกูด้วย
เฮ้ยเอามัน
ดูสมัยกูด้วย
<laughs>
ดีบ้าเลย
ก็น่าจะยอมแพ้นะ
ยอมแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยซื้อหวยไม่ถูกเงี้ย
<laughs> จบแล้ว